ฮัลโหลครับ
10ครับพี่
2 40โอเค
ถ้าแก๊งลงทะเบียนว่า80ก็มี80ไง
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24โอ้ยเรามาเยอะอยู่นะเกือบ30อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ้าวเราสล็อต30เหรอ
40แล้ว
40 40 40
ถามนี่พี่ถามนี่
ครบอาทิตย์ยังอ่ะสุพัฒน์มาได้ยังอะไร
มันเริ่มดันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยากดันโลอีสานใต้นะ
ระเบิดสตันนะพี่ระเบิดสตัน
ให้มาบวกกับกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบูราพา
เดี๋ยวนกฮูก
มาเล่นปืน
ออกหากิน
ห้ากระบอกอ่ะเฮียคนแม่งเหลือจัดเลย
กูคนเดียวใช่ปะอย่าลืมชุบเพื่อนนะกูคอยยิงพวกมึงให้
ผมอยู่ขวาสุดเลยเฮียน่าจะยิงถึงอยู่
เดี๋ยวนกฮูกออกหากินเดี๋ยวมึง
แต่ถ้าผมอีโก้คือเราชนะนะพี่ตีถ้าผมอีโก้แล้วผมตีตายหมดคนเดียว
อีกก็เจอ
ลีลีลีหน่อยเว้ย
ชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยไหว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  ดึงเพื่อนเอาไว้นะดึงเพื่อนเอาไว้นะ JK ดึงเพื่อนเอาไว้
เอ้ยโทษ
ชนเลยชนเลยพี่ชนเลย
มันเล่นเป็นการเป็น
เข้าเลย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 
ดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ไปไปไปชูเพื่อนหน่อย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 
เล่นรวมกันหน่อย
โอ้กูตายเฮียไม่ได้เอาฟรีอีกแล้วโอ้ คุยยังไม่ได้ทำหีแตกอะไรเลย เออ มากูเกิดมากูจะไม่ฟรีละกูจะลั่นแล้ว วันนี้กูจะลั่นวันนี้กูจะลั่น
ไปหยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อย กูอยากกินยากัน
ตายเหี้ย เหยียบตรงกลางหน่อยเพื่อนเหยียบตรงกลางหน่อย
โทษครับ
มาตรงกลางหน่อยกลับมาตรงกลางหน่อยแค่กลางหน่อยแค่กลางหน่อย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยน
มึงจะบูทเพื่อนกูเหรอ
ทำเหี้ยอะไรมึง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 ไอ้น้องทำเหี้ยอะไรมึงทำอะไรมึง
เพื่อนมึงมองตัว
เปลี่ยนมีดมาเปลี่ยนมีดมาไม่มีเหี้ยเลย
โอ้มันเยอะจังวะ
เปลี่ยนมีดมาเปลี่ยน
โฟกัสตัวก้มก่อนค่อยๆยัดค่อยๆยัดสองมือค่อยๆยัด
วันนี้อ่อนวันนี้อ่อนไม่มีอะไรวันนี้
ไอ้กระจอกมึงทำเหี้ยอะไรไอ้กระจอกไอ้เหี้ยควายมึงทำเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยมึง
เอาเดี๋ยวมาดิมาดิ
มาดิกระจอกไอ้ควาย
มาดิมาดิ
กระจอกไอ้เหี้ยควาย
โง่ไอ้เหี้ย
ใหญ่แค้นใหญ่แค้น
ไอ้เหี้ยกูสอนรีหลอดไปตัดผกสบู่ไอ้น้อง
นี่กูจะลีเลย
เฮ้ยไม่มีเสียงแล้วน้องน้องเสียงไปไหนอ่ะไอ้เหี้ย
ไปเป็นตัวชุบมัน
อ่ะไอ้นี่อาการเหมือนไอ้อะไรนะไอ้แก๊งฮกซุนสมัยก่อนเลย แล้วมาขอจบทีหลังอะ
อะไรมึงอะไรมึง
อาการเดียวกันอาการเดียวกันเขาเรียกว่าอาการเดียวกัน
เอาเพื่อนดีให้เพื่อนน้องบีซีให้เพื่อนน้องเอาเพื่อน
เฮียกูนึกว่าสุดรวมควาย
กลับไปไวเลยรีบวาร์ปกลับเลยทนกูด่าไม่ได้อะรีบวาร์ปกลับเลย
กูอยากโดนด่า
ด่าไม่ได้อะรีบ
กูอยากโดน
เลยน้อง เนี่ยไกด์กูเห็นมึงถือไม้แปดนะทำไมมึงตีขึ้นเร็วจังวะน้อง มาไม่กี่วันมึงถือไม้แปดแล้ว
กูชิวจัดกูปรับเรทมา
โอ้มึงถือไม้แปดไวเกิน
รอ
อยากฟังเลย
วันนี้กินไก่นะวันนี้กินไก่นะโอ้ชิวๆชิวๆเพื่อนชิวๆชิว
ขยะมาเด้งเด้งเด็กกระจอก
พี่ไก่พี่ไก่
ตื่นมาเด้งเด็กกระจอกไอ้เหี้ยควาย
เย้ตื่นมาเด้งดิไอ้กระจอก เฮ้ยมาบัฟหน่อยดิ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ทำไม
เฮียมาวันสองวันถือไม้แปดกันแล้วอ่ะโอ้งงแตกเลยว่ะสูตรไหนอีกวะเนี่ย
ไม่เอาจริงไม่เอาจริง
มันดวงดี
เอ้ยไอ้นี่อ่ะเดี๋ยว
ติดแล้วไอ้เหี้ย
โลโลโลเพื่อนหนีกันไปหมดแล้วเพื่อนหนีกันไปหมดแล้ว
แล้วก็ไม้เลยสัตว์ยังงู
เฮียนี่ฟอร์มกับ
มันด่ากูหลายรอบแล้วเนี่ย
มันด่ากูหลาย
แก๊งมันแต่แก๊งมันดวงดีจริงเว้ย
เนี่ยเหี้ยโง่เลยเหี้ยโง่เนี่ยตบแทงยาวเข้าไม้เลยเนี่ยเหี้ยควายเนี่ย
พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่พี่มา
ตัวมึงก็อย่างฟรีเลยไอ้เหี้ย
ในที่ไม้แปดอะไรยังวะพี่
ดูตบหนาวดิสัตว์
ดวงดีดวงโคตรดีอ่ะ
วันนี้ไม่มีบัฟเลย
กูตัวฟรีทำตัวให้มีประโยชน์เท่ากูก่อนนะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะมึงเป็นอะไรของมึงไอสัตว์ กูก็ทืบแม่งหรอกก็มึงตัวฟรีไงไอสัตว์ ไอ้เหี้ย ตัวมึงมีประโยชน์ด้วยเหรอวะ โอ้กูออกไงเนี่ยโอ้
แต่กินกันใส่แต่กินกันหลายคน
แจ้ผมดิแต่มันก็บอก ก็กูดูไหมไม่อยู่เนี่ยในไฟเนี่ย
มึงฟังมันฟังโอ้ยเหี้ยหมา
เออ
เหี้ยรู้เยอะไปหมด
ไม่ก็เอาไปคิดหน่อยว่าแบบมึงจะพูดอะไรอ่ะมึงก็คิดเยอะๆไอ้เนี่ยบางทีอ่ะ
มันไม่มีสมองให้คิดหรอกเท่าเม็ดถั่วไอ้ตัด
เอ๊ะมันพูดอย่างเงี้ยว่าปรับเรทได้ด้วยเหรอเนี่ย แบบ เหมือนแซ่เหมือนแซ่
จริงครับจริงครับเสี่ย
พวกการศึกษาต่ำถึงพูดได้อะไรแบบเนี้ยเรื่องเนี้ย
ถ้ากูด่าในบอลเอาไปแจ้งว่าปรับเรท
กูด่าอยู่นี่ไงไอ้สมองไม่พัฒนาเนี่ยกูด่าอยู่นี่ไงได้ยินกูเปล่า
เนี่ยเอาไปแจ้งดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย BBC ไอ้เหี้ย BBC ฟังกูอยู่ปะไอ้พวกสมองไม่พัฒนาถึงด่าเรื่องแบบเนี้ยไอ้เหี้ยสมองไม่หยุด
จริงนะจริงนะพี่
ไอ้ควายได้ยินกูป่ะไอ้เหี้ย
หรือเปล่าไอ้เหี้ย
เอาเรื่องเก่าไง
เรื่องอะไรให้ด่ามันก็วนมาแค่นี้แหละ
เดือดไปเป๊ปเดือด
เอาเป๊ปเดี๋ยวธนาคารหน้าโดนนะโดนจี้นะเป๊ป
เอ้ยไอ้เหี้ยก็มาเลยควายไอ้เหี้ยสมองไม่พัฒนาไอ้ควายไอ้เด็กป.2 เหี้ย
เอ๊ะ
มันต้องแจ้งนะมันต้องแจ้งนะใครมีอ่ะใครมีหลักฐานนะพี่ไม่มีนะพี่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ยิน
พี่ผมเปิดตู้ไม่ได้
ข้างนอกแล้ว
ยังหน่วงเลย โอ้ขลัน
เดี๋ยววันนี้ฝากถามเพื่อนที่ไม่มาเนี่ย
แล้วยังแหลกอ่ะ
อาการแก๊งมันนะเหมือนในนี่เลยฮกซุนตอนแรกๆเลย ผมเห็นอย่างเงี้ย
บอกกินไก่กินไก่ไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ถึงครึ่งเลยเราอะ
มันบอกกินไก่เพราะเมื่อวานนี้ผมบอกผมตีไก่แม่งอย่างมันเลยและเมื่อแล้วมันบอกผมว่าอะไรรู้ป่ะไอ้เหี้ยนี่ชอบบัฟกูนะน่ะมันบอกว่าผมชอบบัฟมัน แต่มันตายอยู่อ่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ แต่วันนี้มันไม่เห็นมาบัฟเฟี้ยวแบบเมื่อวานเลยวะ
ไอ้เหี้ยฟรี
แต่วันนี้
ชุบกูมาให้แบบเหลือคนสุดท้ายให้กูโดนลุมด่าปัญญาอ่อนไปไอ้ฟรีไอ้เหี้ยมึงหลอนอะไรเนี่ย
ทำไมวะทุกคนกลัวการโดนด่ามันก็ฟังได้นะ
พี่
ผมว่าก็ถ้าไม่อยากฟังก็แค่
ผมชุบยังดีเลยเลยพี่
ก็ให้มันเล็บไป
เลือดผมตีไม่ค่อยตายด้วยเหมือน
รุดแล้วก็
ขอบวงอ่ะจนตายอ่ะเลือดเด้งอ่ะ
เนาะเพื่อนมันด่ารุดแล้วก็ค่อยแจ้งเอาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย R5 กูไปไหน R5
โดนลุมด่าเมื่อกี้
แก๊งเนี่ยผมว่ามันเลื้อรังมานานแล้วนั่นเนี่ยคนไม่เข้าอะไรไม่เข้าเลยนะเนี่ย JK น่ะ ไปกันหมดเลย
คนเราไม่เท่าใช่ไหมน้อง
อะไรนะพี่คนโอ้โห
ใครไม่มาแบบไม่ได้แจ้งปะ
คนห่างใช่ไหมคนห่างใช่ไหม
เยอะเยอะครับเยอะ
มันจะเล่นไหมกูไม่เห็นมันมา
แก๊งมันเน้นจำนวนไม่เน้นฝีมือ คนเยอะมาปุ๊บนั่นแหละก็คือมันเข้ามาทุกวันอ่ะคือมันไม่อยากแพ้เราอ่ะ
ถึงจะเข้าข่ายนี้ว่า11
โอ้ยเราอยู่กันเองเราด่านู่นด่านี่ได้อยู่แล้วเรา ด่าคุยเราไม่ได้แจ้งอะไรกันเองอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะพี่เบา
ถูก
ไอ้เหี้ยแม่งเข้าเส้นจัดเลยพวกเหี้ยเนี่ย
ไม่ใช่จะเอาไปดับไปเราด่ากันเองไปดับไปด่าคุยอะไรมันไม่ได้
ด่ากันพ่อได้จะด่ากันเองเนี่ย
ทำไมมันแจ้งอ่ะพี่
ฮะ
สมมติ
เปล่ามันจะแจ้งได้ไงอะเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วกูด่าพ่อตรงเนี้ยแล้วมันไปแจ้งปัญญาอ่อนนะ
มันก็ดูเราแล้วมันก็ไปแจ้งไงมันก็สไนนะ
เราอะไร
มันสไนไม่น้องตอด
มีบ้างเฮียมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
รู้ได้ไง
ผู้ประสงค์ไม่ออกมาแจ้ง
ไม้ใส่ตะกินขนาดนั้นบอกไม้บกแปดขึ้นมาเตะปัญญาอ่อนนะ
มันชอบแซะ
เพื่อปรับเรท
ใช่ใช่ปรับเรทก็เหมือนมันจะแซะว่าแบบเหมือนเสกเอาอะเสกปรับแบบก็เหมือนกันนะเฮียคล้ายๆกัน
เข้าใจ
เพิ่งมาขึ้นไม้แปด
ตีไปกี่ทีหูเกือบ200
มันหมายถึงใครอะไม้บวกแปดอะ ฮะพี่เปา
ฮะอะไรนะครับ
ที่มันแซะอะไม้บวกแปดถึงมันหมายถึงใคร
ไม่รู้
วันนี้ตัวผู้หญิงแม่งมีอาการกับผมนะวันเนี้ยผมตายใช่ป่ะมามึงจำความได้กูจำได้เหมือนกันอะ ไอพอเวลาผู้หญิงตายผมชอบบัฟจี้มันใช่ไหมวันนี้มันบอกว่าไอ้ที่เนี่ยเป็นที่อะไรอ่ะชอบบัฟจี้บัฟมันอ่ะ มันบอกผมอย่างเงี้ย
ร้อน
ร้อน มึงมีตัวมึงมีอะไรดีบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยมันบอกผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวธนาคารอีก ผมไปล่ำต่ออีก เฮียครับอยากกันด้วยนะเฮีย
ได้ นะครับ
งัดล้านดีกว่าวันนี้
เฮียถ้าหลังรีอ่ะลูปมันแบบรีหมดเลยนะเฮีย มันใช้แค่คนงัดเอา
อ้าวไม่ได้เล่นนะ
สมมติ250คนปุ๊บมันก็อันนี้เลยงัดได้เลย แต่รีนี้ไม่ได้แล้วเฮียมันเพิ่งงัดไปเนี่ย
เอ็งเล่นที่นี่มานานยังเนี่ย
นานแล้วเฮีย
กี่ปี สวิตเบสอยู่เลย
ตั้งแต่เปิดอ่ะ
โหมึงไม่หาฟาร์มเก็บเงินทำอาวุธดีๆวะน้อง
ไม่เป็นไรเฮียผมเพิ่งกลับมาผมเล่นปืนไง
อ๋อเป็นตัวปืน
ใช่
ดีอยู่ปืนบวกอะไรตอนเนี้ย
บวก6
โอ้โห
เฮียบวกอะไร
เอางี้ไปเดี๋ยวไปลองไปเอาไปสัก 5M ไปทำ dagger ไหม หรือไปบวก
ตีอยู่มันไม่ติดลูกพี่
มันขาดอะไรอ่ะ มันใช้อะไรตีอ่ะ
แร่กับดวงล้วนๆเลยเฮีย
แร่กับดวงเหรอ
ใช่
ได้